ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไป ไปเปลี่ยนทรงผมไปชมกันเลย ค่ะขอยืม รถได้ไหม ได้สิครับโอ้ได้เลยค่ะ
นี่ เดี๋ยว
เออเกือบชนแป๊ะเกือบเกือบเกินเกือบ เกือบชนน่ะ ทำไมรถขับยาก อู้ทำไมรถขับยากจังเลยวะ เฮ้ย พี่สาวคนสวยนี่น่ะ ขอขอไปหน่อย ฉันจะรีบไป
เนี่ย รู้สึกว่าสุดที่วางหนาแบบนี้ นี่เรื่องแท้แต่ทอง
ช่วยอ่ายินดีต้อนรับค่ะ
สิ
มีตังกี่บาทคะ
น้อยเหรอ
อ๋อ
ซึ่งแท้ก็เป็น
ห้า
เขาอยู่
ห้า
อยู่แค่
ห้า ห้าพันบาท เออ
เด็ก
ห้าพันบาทก็ยังได้เลยจ้ะ อ่าใส่ตังค์ฮะ
สี
ทรงผม เปลี่ยนทรงผม
สีสี
เหนื่อยหน่อยนะ
สองที่ว่ามีแค่แค่ ฉันพูดแค่นี้ก็พอดีกว่า โอ้นี่ไม่ชัวร์ ใช้กับอะไรที่นอนใจ
ค่ะ
ไม่ต้องใจกับเจ็บออกจากโบสนะแค่พูด นี่คิดว่าจะเท่อะแล้วแต่เป็นการสีทองหรือสีขาวกับสีหรือสีดำกับสีทองเครื่องเทศเข้าแบบทุกสีว่าสีทอง
พอจะเอาสีแดงค่ะ คนหน้า เออ เอาสีแดงเหรอลูก
แต่ว่ายกเว้นที่เด็กแต่ฟ้านะคะ
เออ
ว่าเสื้อแพ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 จ่ายตังค์ก่อน
เสื้อกัดยกเลยนะ
อย่าจ่ายตังค์ก่อน
อ๋อ ไม่
ปิ้ว จ่ายตังค์เสร็จแล้วไปดีกว่า จ่ายตังค์และ วันนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องหลังเปาด้วยนะครับ
จริง